หลังจากที่พวกเราเจอรถไฟผีและอุโมงค์อาถรรพ์ทำให้ดวงตาที่สามของพวกเราเปิดออกและเรื่องหลอนๆก็เกิดขึ้นครั้งนี้เราได้รับงานไปตรวจบ้านร้างก่อนที่เจ้าของเก่าจะทุบทิ้งเพื่อขายเข้าตลาดแต่แค่เดินเฉียดเข้าไปในบ้านหลังนี้พวกเราก็รู้ทันทีว่าที่นี่ต้องมีเรื่องหลอนแน่นอน แฮ่ เอาล่ะพวกนายคงได้ยินแล้วใช่ไหมฉันมาส่งนายนะและงานนี้ที่พวกเรามอบหมายให้กับนายเป็นงานเกี่ยวกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ งานของพวกนายก็คือตรวจสอบบ้านหลังใหญ่นี้ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้และตรวจหาเอกสารข้อมูลที่ยังหลงเหลืออยู่ ใช่ดูเหมือนว่าเจ้าของนั้นจะเป็นมหาเศรษฐีที่หายตัวไปเมื่อสามสิบปีก่อนด้วย โอ้ยแล้วบ้านสภาพอย่างเละ
ไม่แน่ใจว่าที่เห็นนั่นคือสนิมหรือเลือดอะ
โอ้แล้วครับ นั่นสินะ
เราจำเป็นต้องมาที่นี่หรือ
น่ากลัว
เฮ้ย
นั่นน่ะดิ
เออ
นายนี่ขยันหางานจริงเลยนะ
ฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามาตรงนี้แล้วเราลองไปกดกิ่งดูหน่อยดีกว่านะเผื่อว่าเขามีพ่อบ้านเฝ้าบ้านอยู่อ่ะ
เดี๋ยวๆบ้านร้างยังมี
ไหน ๆ ก็ผ่านมา
มีพ่อบ้านอีกเหรอ จะไปกดกริ่งทำไม
เอา กดกิ่งก่อนไงเป็นการขออนุญาตเจ้าของแต่พวกนายรู้สึกเหมือนฉันไหมตั้งแต่เราไปสถานที่แปลกๆพวกนั้นมาเนี่ยฉันได้ยินเสียงหลอนๆตลอดอยู่ในหูอะ
อุ๊ย <chuckles>
แล้วนี่อะไรอะ
ฉันก็
นั่นดิ
จุ๊บแจง
เหมือนกัน ป้ายอะดิ เขาไล่เราออกไปอะ เราออกกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 เรารับเงินเขามาแล้วยังไงก็ต้องทำงานก่อน
ใช่
ฮะ รับแล้ว แล้วเงินอยู่ที่ไหน?
อะไออยู่ที่ฉันน่ะฉันขอไปหมุนก่อนได้ไหมล่ะฉันเพิ่งซื้อคอมตัวใหม่มาฉันจะเอาไว้เล่น Roblox
โอ้
นายนี่มันแย่จริง ๆ
ฉันกดกิ่งนะ
กดปุ่มเลยเพื่อน
จบงาน
ติ้งนองโอ้โหเสียงกิ่ง เออนี่พวกนายอะไรกันเนี่ยคาดหวังอะไรกับการกดกิ่งแล้วจะมีคนออกมาจากบ้านร้างงั้นเหรอโอ้ย
ว้าย
เฮ้ย
อุ๊ย
อ้าว หลุด ร่วงเลย
กับดัก
โอ้โฮ
นี่มันชั้นใต้ดินเปล่าเนี่ย โอ๊ย เจ็บ
ให้ตายเถอะพวกเราหลุดมาที่ห้องใต้ดินน่ะ
ที่หน้าประตูมีหลุมด้วยเหรอ?
ใครจะไปรู้ล่ะว่าไม่มีกับดักแบบนั้นด้วยโอ้โหที่นี่อย่างมืดเลยทุกคนทำไงดีอะเอาเอาเอาไฟฉายมาเปิด flashlight ไว้นะจะได้สว่างสว่าง
มีไฟฉายอะ
โอเค
โหแล้วดูข้างบนดิมันลึกมากห้องใต้ดินนี้ฉันคิดว่าน่าจะลึกออกมาเป็นกิโลอะ
มันเป็นกิโลเลยเหรอ?
ยาว ไม่ตายเหรอพวกเรา น่ะ
ใช่ แล้วดูนี่สิโซฟาอย่างเก่าเดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ แชะ
นอนได้ไหม?
นี่เราจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลยเขาจะได้รู้ว่าที่เรามาที่นี่เราไม่ได้ขโมยของเรามาทำงานจริงๆ
โอ้โฮนี่กองไม้อะไรอะ
โอเค
ไป ๆ ไป รีบเตรียมเปิดประตู
ปะ
อุ๊ย
โห ด้านล่างนี้ใหญ่แมงมุมอย่างใหญ่อะ
เฮ้ย นี่อะไรอะ
นี่ฉันว่าที่นี่เนี่ยน่าจะไม่มีใครอยู่มานานมากแล้วนะ <coughs> อุ้ย
มีลิฟต์ส่งขยะด้วย
ฝุ่นควันแล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ไงตรงนี้มีประตูอยู่
ไป ๆ งั้นเปิดเลย
ฉุนฉุนมาก
โอเคครับ เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
ล็อกเหรอ?
สวยแล้วไงเพื่อนประตูมันล็อกอะ
ทำไม?
เฮ้ย เสียงอะไรอะ?
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเสียงคนมามีเสียงคนมามีเสียงคนมา
มี มีคนอยู่หลังประตู
ฮะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าประตูมันจะล็อกจริงแต่ฉันคิดว่าที่นี่มีคนอยู่อย่างแน่นอนอะเอาไงดีเราต้องหาทางออกทางอื่นนะลองดูรอบๆสิ
เพื่อน ฉันรู้แล้ว ตรงนี้มันมีลิฟต์ส่งขยะด้วยอะ เราไปทางนี้ได้เปล่า?
แน่ใจอยู่ว่ามันเป็นลิฟต์ส่งขยะมันดูน่ากลัวมากเลยนะแต่เอ้ยเดี๋ยว ไฟมันยังติดอยู่นี่ไฟสีแดงกับไฟสีเขียวอะ
ลองเปิดนะ
ดูเหมือนว่าตรงนี้น่าจะเป็นลิฟต์ส่งอาหารมากกว่านะจุ๊บแจงมันเล็กมากอะ
มันไม่ใช่ขยะเหรอ?
ไม่น่าใช่
อ่า
แต่ว่าระบบไฟฟ้ามันก็ยังติดอยู่น่าจะพอใช้ได้ถ้าอย่างนั้นใครจะสอดหัวเข้าไปก่อนล่ะ
อุ้ย
อา สล็อตไง ตัวนิดเดียวอะ
เออ
ไปงั้นพวกเรามุดเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนกันเถอะ หรือ
โอ้ย
โอ๊ย อย่าเบียด
สี่คนแออัดจังเลย
หือ เหม็นน่ะ
หืม พี่กิตเอาเท้าออกไป
โอ้ยออกเถอะเบียดมาก โอ้
โอ้
โอ้โห
อุ๊ย
โอ้ถามจริง
โอ้ อุ้ย
นี่เรามาอยู่ในห้องครัวแล้วแล้วทำไมห้องครัวมันเน่าแบบนั้นนะนั่นนั่นคือ ขี้แมลงวันขี้แมลงสาบหรือว่ามีใครมาทำรังอะไรหรือมันเป็นเลือดเนี่ย
น่าจะเป็นคราบสกปรก
น่ากลัวมากเลยนะเพื่อน
โอ้โห
โอ้ยเอาล่ะฉันคิดว่าเราควรที่จะออกจากที่นี่เราไปออกทางประตูหน้าดีกว่านะ
อืม
อย่างน้อยมันก็น่าจะพอออกได้มากกว่าตรงนี้
โอ้ มีแมงวันอื้อเลย
โอ้โห
โอ้ยเหม็นนะ
เลือดอาบเต็มเลย ฉันว่าเจ้าของไม่น่าจะหายตัวไปอ่ะน่าจะโดนฆาตกรรมมากกว่า
อันนี้อะไรเสาเสาตกเลือดเหรอ
น่ากลัวชะมัด
เสาน้ำมันนะ
เสาตกเลือด
อืมโอ้
เฮ้ยถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลยเพื่อน
ไปแล้วไปไปไป
ถ่ายอยู่ฉันถ่ายอยู่
นี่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 ตอนนี้พวกเราอยู่ในบ้านร้างนะซึ่งเขาบอกว่าเจ้าของนะหายตัวไปแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหายไปที่ไหนที่นี่มีคราบเลือดเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ไม่ใช่มีแค่คราบเลือดนะ
โอ้
มีใครไม่รู้มาเพ้นอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ยแสดงว่านี่อาจจะเป็นแหล่งกบดานของพวกวัยรุ่นเฮ้ยแล้วดูเชิงเทียนตรงนี้ดิ เทียนสีแดงมันติดอยู่เห็นปะ
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อยากไปดูเลยอะ
โหย งั้นเราเปิดประตูเขาข้างหน้าก่อนดีไหมอะตรงเนี้ย
ไปดิ
ไปดิเปล่า
ดีนะ
ลองดูซิว่าเปิดได้ปะ นั่นไง
โอ้มันล็อกอ่ะ
ตามสไตล์เลยให้ตายเถอะที่นี่มันล็อกหมดเลยอะ
ต้องหากุญแจเปล่าเนี่ย?
อุ้ยไม่กล้ายืนแถวประตูเดี๋ยวหล่นอีกเดี๋ยวหล่นอีก
กลัว
ฉันว่าถ้าเราออกจากข้างหน้าไม่ได้งั้นเราทำงานที่หัวหน้ามอบหมายมาก่อนก็ได้นะอย่างน้อยเราตรวจสอบแมนชั่นที่นี่ทั้งหมดก่อนและหลังจากนั้นเราอาจจะเจอที่ที่แบบเป็นทางออกลับๆก็ได้อะ
ก็ได้นะ
ทางออกลับโอเค
ก็ได้
โอเค
เช็คตรงไหนก่อนล่ะ
เราจะเริ่มตรงไหนก่อนดีเพื่อนนะ
มามามาลองเช็คดูทีละห้องทีละห้องเลย เอองั้นเริ่มจากชั้นหนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะ
อ่าตรงนี้ไหมเปิดเลย
ห้องนี้เข้าได้ไหมพี่กิต
ได้ไหมได้ไหม
โอ้
อุ้ยเอา
ห้องนี้ล็อกไงเข้าไม่ได้อุ้ยเอา
เอานี่ไง
นี่เป็นห้องน้ำสภาพแบบ
โอ้ เหม็นสุด
ริดสีดวงเหรอ?
เละมากแต่มันเป็นห้องที่ค่อนข้างเล็กนะฉันว่าเข้าไปดูได้ไหม
โอ้กลิ่น เข้าไปดูไหมมีอะไรมีอะไรอ่ะโหน้ำ
อืม
เฮ้ยมีแต่คราบฉันรู้แล้วคราบนี้ไม่ใช่คราบเลือดแล้วล่ะถ้ามันอยู่ในห้องน้ำ
เพื่อน
คาบอะไร?
ๆโอ้โห
โอ้โหอ่าง
<laughs> คราบครี่ไง
แยะ
จะแช่ยังไง
กระเด็นโอ้โห
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีห้องนึง
โอ้ย
เปิดเลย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 
นี่ไง อืมฉันคิดว่าห้องนี้น่าจะเป็นประตูที่ห้อง basement นะแต่มันล็อกอะ เป็นประตูที่เราขึ้นมาจากเมื่อกี้ปะ
อ๋อใช่นี่มันล็อกเมื่อกี้ไงเราขึ้นมาไม่ได้
อืม
โอเคงั้นไปต่อ
มีตรงไหนกะ
โหฝั่งนี้มีค้อนด้วยแฮะเจ้าของบ้านนี่น่าจะเป็นเอ่อคนชอบแบบตัดไม้ทำสวนอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อต่อต่อเติมบ้านเองนะ
เป็นช่าง อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ประตูล็อกอะ
ห้องนี้ก็ล็อกแฮะฉันคิดว่าน่าจะเป็นห้องเรียนเหรอ
อืม
อืมถ้าเราหากุญแจเราอาจจะมาเอามาเปิดตรงนี้ได้นะ
โอเค
อ่ะประตูสุดท้ายแล้วเพื่อนเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ยก็บ้านเศรษฐีอะเนาะมีห้องเรียนส่วนตัวเอาไว้จ้างพวกครูฝรั่งอะไรแบบเนี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงตรงนั้นมีลูกโป่ง
เฮ้ยมันมีตั้งแต่เมื่อไหร่อะก่อนหน้านี้ฉันไม่เห็นนะ
ได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิเพิ่งจะเห็น
ไม่
เฮ้ย
มาไงอ่ะ
ไม่รู้
ลูกโป่งอะไรอยู่ในสถานที่แบบนี้
โอ้โหเราสามารถซื้อบอลลูนได้มีคนขายบอลลูนที่นี่ด้วย
เพื่ออะไร
ไม่อยากได้เลยอะ
ซื้อมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิอาจจะบินได้มั้ง
เอาห้องครัวนี่
อ่า
โอ้โหเน่าสุด
นี่ห้องที่เราเพิ่งออกมาเองนั่นก็คือห้องครัว ดูที่นี่เนี่ยน่าจะได้รับการรีโนเวทใหม่นะเพราะว่ามันเละสุดๆไปเลยแล้วก็เน่าด้วย
อืม
พวกอาหารทั้งหมดก็คือมีกลิ่นส่งกลิ่นมากงั้นเราไปชั้นบนกันนะเพื่อน
เปล่า
ไป
ไป
ชั้นห้าชั้นห้า
คอยฟังเสียงดีๆนะฉันคิดว่าที่นี่ไม่น่ามีแค่พวกเราอ่ะก่อนหน้านั้นเราได้ยินเสียงแบบเดินตึบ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 จำได้ปะ
โอเค
เออ
อุ้ยห้องเยอะมาก เอาเอาห้องริมก่อนละกันเนี่ยห้องหน้าเปียโนเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียง เฮ้ย
อ๋อผมผมเดินเหยียบผมเดินเหยียบ
พี่กิตเล่น
โถพี่กิตเล่นทำไม
ผมเดินเหยียบ
น่ากลัว
ไม่มีอะไรตรงนี้
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่เลยห้องแรกโห
ห้องเก็บของหรือเปล่าเพื่อนดูดิ
แมลงวันตอม
ๆเหม็นชึ่ง
ห้องนี้ล็อกสองชั้นด้วยแฮะน่าจะเป็น อุ้ย
โอ้
ห้องเก็บของเหรอมีของแปลกๆอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ห้องเก็บของ
เละมาก
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยใต้ใต้นั้นมีอะไรแดงๆด้วย
ฮะ
ไปดูดิ
ไปดูดิ
นั่นนั่นน่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกุญแจ นี่ทุกคนฉันเจอ
อุ๊ย
อุ้ย
ว้าย
อะไรโอ้
อะไรล้มอะไรล้ม
เสียงอะไรในตู้
เก้าอี้เก้าอี้มันหล่น
เก้าอี้ล้มเก้าอี้ล้ม
เก้าอี้มันล้มได้ไงอะจุ๊บแจงไปชนเหรอ
เปล่านะ ตรงนี้มันมีหนังสือเก่าอยู่เล่มหนึ่งด้วยอะ
เฮ้ยฉันว่าเก็บดีกว่าหัวหน้าบอกว่าให้เราเก็บเอกสารทั้งหมดนะแล้วก็เอาออกไปด้วยจะได้รู้ว่าในบ้านหลังนี้มันมีเรื่องราวอะไรแปลกๆไหม
เอ๊ะ
งั้นพี่กิจเก็บกุญแจแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
มันเป็นกุญแจอะไรอะ
กุญแจประตู
เอ้ยอาจจะเป็นกุญแจห้องเรียนปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราสำรวจก่อนนะ มีห้องนี้อีกห้องหนึ่งเพื่อน โอ้โห ห้องนอน
โอ้ห้อง
ห้องนอน
ห้องนอน
นอน
คิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนของแขกนะเนี่ยอือหือแต่กลิ่นคือไม่ได้เลย
กลิ่นไม่น่าอยู่นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ๊ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงอะไรอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครทำลายอะไรอ่ะ
มีเสียงอะไรแปลกๆมาจากข้างนอกอะ เฮ้ย
อ่าตรงตรงเปียโนหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ก่อนหน้านี้มันมีขยะตรงนี้ไหม
มีมีแต่ว่า
เหมือนมีคนเล่นเปียโนเหรอ
ดูตรงเปียโนที่มีอะไรเปล่า
เฮ้ยไม่แน่นะเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนตึงขึ้นมาทีนึงอะ
เออเอาสมุดสมุดข้างจุ๊บแจง
จุ๊บแจงเก็บสมุดไว้ด้วย โอเค
นี่
ไหนดูซิที่นี่แปลกมากอะมีปืนอยู่ตรงพื้นด้วยแฮะ ฉันเจอเอกสารเก่าอยู่ตรงนี้ฉันเก็บไปนะ
เก็บเลย
โอ
หนัง้สือเก่าเล่มที่สอง เยี่ยม ไปพี่ไม้
ห้องต่อไป
อุ้ยตรงนี้มีตู้ด้วยแฮะฉันเข้าไปแอบในตู้ได้ไหมเนี่ย
มันเล็กไปนายเข้าไม่ได้หรอก
ไม่ได้ นายตัวอ้วนอ่ะ
ห้องต่อไป
อุ๊ย ห้องนอนนี้ไม่ค่อยเก่าเท่าไร ไม่เละ
เฮ้ย
ดูดูแพงนะเพื่อน
อืม
ฉันคิดว่าห้องนี้เนี่ยถูกรักษามาเป็นอย่างดี เห็นไหมฉันบอกแล้วอาจจะมีคนอยู่ที่นี่ก็ได้
ห้องหรูดูแพง
อันนี้ดูไม่เก่าเลยเพื่อน
จากที่เราดูตรงนี้แล้วห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่หรูที่สุดนะครับทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่มีมีมีหนังสือ
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้อะฉันได้ยินเสียงอะชิบชับชิบชับ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีเสียงคนเดินตลอดเวลาเลยอะ
เพื่อนเรา
จริง
เหมือนห้อง
เดินไง
มันใหม่
ข้างๆอะ
มันใหม่เกินกว่าจะบ้านแต่เก่า
ห้องข้างๆ
ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่เสียงพวกเรา
นะเพื่อนนะ
สงสัยตาที่สามนั้นถูกเปิดออกตอนนี้ฉันน่าจะมองเห็นผีได้เอ้ย
อะไร
ตรงที่
เฮ้ยสิ
อะไรอะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
รีบสำรวจห้องสุดท้ายเถอะ
ไปไป
อีกสองห้องนะเพื่อน
โอเค ห้องนี้น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะมีของเต็มไปหมดเลยอะ ทุกคนคิดว่าในนี้น่าจะมีของที่พอใช้ได้บ้างไหม
ใครเล่นเปียโน
ใครเล่นเปียโนอ่ะ
ฮะ
มีเหรอ
ใช่ฉันได้ยินเสียงเปียโน
วีเมื่อกี้ได้ยิน
เป็นเสียงเลยเหรอ
อือ
ใช่
เฮ้ย แต่แต่ตรงนี้เมื่อกี้เราเดินมามันก็ไม่มีใครนะ
ใช่อะสิ
สองรอบแล้วนะคนเล่นเปียโนเนี่ย
เมียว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  เราต้องหากุญแจห้องเด็กก่อน
นายเดินสุดทางเดินยัง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แฮะฉันรู้สึกแปลกๆนะทุกคนเราลงมาข้างล่างเหอะ
เออโอเคโอเค
ปะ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 
ห้องห้องอาบน้ำอ่ะ
นี่ฉันกะว่าฉันขอไปอ้วกหน่อยได้ไหม
เอ้า
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะมันมีกลิ่นแบบกลิ่นแปลกๆอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
พี่
ฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยฮะ
ชั้นบน ฉัน ฉันแอบมองจากรูได้อะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ฮะ
จุ๊บแจงมาตรงนี้หน่อยดิ
ข้างบนข้างบนข้างบน
นี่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 ข้างล่างตรงเนี้ยเราสามารถที่จะปล่อยน้ำได้นะ นี่ดูดิ
ไหน ๆ
ฉันจะลองปล่อยน้ำดู เฮ้ย
เฮ้ย จะมีอะไรเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมีศพคนมะเนี่ยอ๋อกุญแจ
มีกุญแจ
กุญแจ
แก
เฮ้ยกุญแจลึกลับที่อยู่ในอ่างอาบน้ำโอ้ my god
เก็บเร็ว เก็บเร็ว
เก็บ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 
เมื่อกี้อ่างอาบน้ำยังไม่เก่าขนาดนี้พอปลดปลดน้ำปุ๊บเก่าเลย
เออ
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราสามารถไปข้างบนได้แล้วนะ เราคิดว่าน่าจะเป็นกุญแจของห้องเด็กอะแล้วกุญแจที่พี่ขิดเก็บมากุญแจห้องสีแดงเฮ้ย
อุ๊ย
อะ
อะไร
ยังเป็นปริศนา
เสียงอะไรอ่ะ
เออ
ใครโอ้
เฮ้ ย
ฉันรู้แล้วล่ะว่าใครเล่นเปียโน พวกแกมาทำอะไร
คอยืดยาว
เฮ้ยเรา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 หาที่ซ่อนกันดีกว่ามีที่ซ่อนไหมอะซ่อนตรงไหนได้
นี่
ตู้ตู้เข้าไปซ่อนใน ตู้
ปึ๊บ
เขาซ่อนด้วยกันนะเพื่อนเขาซ่อนด้วยกันพี่กิดขมแมวพุงหน่อยขมแมวพุง
เขม่าอยู่
พวกแกกล้าได้ยังไงเข้ามาในบ้านฉัน
ฉันได้ยินเสียงมันเดิน
อุ้ยมันจะมาแล้วเหรอ
ฉันได้ยินเสียงมันกระดึบ ไปแล้ว
อุ้ย อย่าเสียงดังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อยู่ไหนนะ
ออกได้หรือยังมันตรวจทุกตู้เลยอะ
อุ้ย ตรวจทุกตู้เลย
ไม่ได้
ไม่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  ถ้าเกิดว่าฉันออกไปได้แล้วก็ฉันวิ่งเลยนะ มันไปแล้วฉันคิดว่ามันไปแล้วโอ้ยเมื่อกี้มันเข้ามาอยู่หน้าตู้เราเลยอะน่ากลัวมาก
มันไปแล้ว
ใช่แล้วเราอัดกันสี่คนน่ะถ้ามันเจอเรานี่คือไปกันหมด
อะ
เราจะไปห้อง
เฮ้ยงั้นพวกเรารีบรีบไปเปิดห้องเด็กกันดีกว่าปะ
ไปเถอะไปเถอะ
เราห้องเรียนอ่ะเราห้องเรียนอ่ะ
หรือว่าเราจะเปิดห้องเรียนก่อนอะแต่ฉันว่าห้องเด็กก่อนดีกว่า
เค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 
ทำห้องก่อน
ไปไปไป
ไปไปไป
ห้องนี้ก่อน
ไปไปไปเก็บกุญแจไว้นะพี่กิตเผื่อว่าเราจะต้องไปซ่อนในห้องเรียนอะ
ห้องเด็กต้องมีอะไร
เฮ้ยนี่ไงห้องเด็ก โอ้โห
เฮ้ย
โอ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้
ทำไมห้องเด็กมันมีตุ๊กตาอะไรน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้ดูดิ
ตุ๊กตาแม่ลูกดกหรือเปล่า
โอเคให้หาหลักฐานในห้องเด็กนะทุกคน มีอะไรที่อยู่ในนี้บ้างไหม
หลักฐานอะไร
อืม
เออมีแต่ของเล่นนะ
ที่นี่เต็มไปด้วยของเล่นนะเฮ้ย
อืม
มันมีตู้นี่
เราดูในตู้ไหม
บางทีอาจมีอะไรซ่อนอยู่ในตู้มันแปลกๆ
แปลกๆ
เอ้ยแดงๆอะไรอยู่ในตู้อ่ะ
เออเออฉันจะเห็นเหมือนกันนะ
เออ
เออคุณกุญแจหรือเปล่า
มีใครอยู่ไหมน่ะ
นาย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 เปิดเลย
กุญแจหรือหรือผี
นายนายเปิดเลย
ลองเปิดดูนะ
เออนายเปิดเลย
ล็อกเปิด
เฮ้ยกุญแจ
โอ้ของจริง
กุญแจกุญแจกุญแจ
กุญแจอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีกุญแจอยู่ข้างในอ่ะฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นกุญแจห้องห้องเรียนหรือเปล่า
กุญแจทางออกเปล่า
หรือว่ากุญแจตู้เซฟ
เออ
เออกุญแจห้องเรียนอ่ะ
เฮ้ยบางทีห้องเรียนที่ล็อกอยู่ด้านล่างอาจจะใช้กุญแจนี้ก็ได้
เอาที่ผมเก็บมาตอนแรกกุญแจอะไรอะน่ะ
ยังเก็บไว้ก่อนยังเรายังไม่รู้เรายังไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ ฉันเก็บแล้วอ่ะ
โอเคไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันได้ยินเสียงเปิดปิดประตู ด้านล่าง
เดี๋ยวนะ
ไม่หรอกน่ะ
ใช่หรอ
พี่พี่ไหมเอาไปดูดิ ฉันถ่ายวิดีโอไว้ด้วย ใครอยู่ไหม
ไม่เห็นมีใครเลยนะ
โอเคตอนนี้พี่ไม้กำลังตรวจสอบดูครับ ว่ามีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
คุณ
ฉันยืนอยู่
ไม่มี
นาย
ข้างบนฉันไม่เห็นอะไรเคลื่อนไหวเลยสะดวกเลย
เพื่อนทางสะดวก
โอเคถ้างั้นไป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 ห้องเรียนห้องเรียน
นายลงไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันโดดลงไป <chuckles> โดดลงไป
ห้องเรียนห้องเรียน
ฝั่งนี้เพื่อนฝั่งนี้
ทางนี้ทางนี้เห็นไหมสุดทางสุดทาง
โอเคโอเค มันจะไม่ตามมาใช่ไหมเนี่ยเขาไปซ่อนข้างในก่อนแล้วกัน โอเคเรียบร้อย ว้าวเฮ้ยห้องเรียนยังดูเหมือนใหม่อยู่เลยนะสวยด้วยอ่ะมันอาจจะดูเก่ามีฝุ่นนิดหน่อยนะแต่ว่าโอเคเลย
พรมมันแพงไง
เอาไงดีตอนนี้เราต้องตามหาเอกสารที่หัวหน้าอยากได้นะทุกคน เราปิดประตูก่อนได้ไหม
เออ
ฉันรู้สึกแปลกๆเราเก็บหนังสือครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
นี่แหละปิดเลย
เออตรงนี้เอกสารที่หัวหน้าอยากได้เหรอ
อันไหนดีนะ
อืม
มีในชั้นบ้างไหมอ่ะเอ้ยนี่ไง นี่อะไรอะ
อ๋อเจอเอกสาร
สมุดโน้ตเหรอ ในเอกสารนี้เขาเขียนบอกว่ามันไม่อยากให้เราออกไป ฉันเจอประตูกลอยู่ใต้เตาผิงแต่กำแพงมัน มันพวกมันขยับก่อนหน้านี้ไม่มีอุโมงค์อยู่ตรงนี้เลยมันกำลังจับตามองพวกเราอยู่และมันรู้ว่าฉันเจอทางออกแล้วใครได้อ่านอยู่แล้วก็อย่าลังเลวิ่งเลย เฮ้ยมีประตูกลอยู่ที่ใต้เตาผิงเหรอไหนอะ ใต้เตาผิงห้องไหนอะ
ไม่เห็นห้องเลยนะ
เราอ่านโน้ตต่อไปไหมเพื่อน
หรือว่าจะเป็นห้องนอนห้องนอนหรูเหรอเฮ้ยแล้วพี่กิตอันนั้นอะ เอกสารเนี้ย คืนที่สามในบ้านหลังนี้วิทยุของฉันใช้งานไม่ได้ไฟฉายของฉันก็กระพริบติดๆดับๆไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่านไปกี่ก้อนแล้วก็ตามประตูหน้าสาบานได้เลยว่ามันเปิดอยู่ตอนที่ฉันมาถึงที่นี่ตอนนี้มันไม่ขยับเลยสักนิดฉันได้ยินเสียงใครบางคนเดินอยู่ข้างบนแต่ที่นี่ไม่มีใครอยู่นี่นาหรือว่ามี อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนเขาบอกว่าดวงวิญญาณมันดูดพลังงานเขาก็บอกโทรศัพท์ไอ้ไฟฉายมันติดๆดับๆมันเกี่ยวหรือเปล่า
เออใช่เหมือนตอนที่พวกเราล่าท้าผีอ่ะมันจะชอบมีแบบ
เออ
ไฟเหมือนเหมือนคลื่นกระแสไฟคลื่นกระแสบุญ
แต่
อะฮะ
เรื่องบุญเหรอ
พูดเหรอ
แขก
เดี๋ยวนี้อันเอกสารนี้เขียนว่าเริ่มการตรวจค้นเวลาสามทุ่มสี่สิบห้าโครงสร้างดูมั่นคงดีแต่มีเสียงแปลกๆเสียงเท้าจากด้านบนหรอมีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยไหมจะต้องทำการสำรวจต่อไปบางอย่างเกี่ยวกับที่นี่ทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆแสดงว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเหมือนพวกเรามาที่นี่หลายคนแล้วสินะ
อืม
อืม
ใช่
เฮ้ยแล้วพวกเขาไปไหนหมดอะทำไมเขาทิ้งเอกสารไว้อะโอ้ my god
นั่นน่ะสิ
อ่าใช่คนใช่คนคอยาวตะกี้ไหมอะ
ไม่รู้ในในอพาร์ตเมนต์นี้ไม่ใช่มีแค่พวกเราที่ทำงานได้กับหัวหน้าแน่ๆเอาล่ะตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าพวกเราควรที่จะออกไปจากที่นี่นะไปไป
เฮ้ย เรียกเขาว่าคนได้เหรอ
ฉันเห็นด้วย
กันเถอะ
เราควรออกไปนานแล้วเพื่อน
ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปละ แล้วเราจะออกทางไหนอะ
นี่ไงประตูนี่ไงเรามีกุญแจแล้วเปล่า?
อืม
ประตูหน้าเราก็ออกไม่ได้
อ้าว
อ๋อเราต้องหาเตาผิง
โอ้โฮ ห้องไหนล่ะเนี่ย
เตาผิงเตาผิง
ไม่รู้แฮะ ลองดูทุกห้องเลยดีไหมอะ
นี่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  ตรงนี้เพื่อน
อ๋อนี่ไงเตาผิงอยู่นี่เลย
อ๋อนี่ไง
ข้างหน้าเลย
มันมีประตูกลอยู่ใช่ไหมไหนลองกดดูสิ
อ่ะลองกดดูดิ
เยี่ยม ฉันว่านี่น่าจะพอใช้งานได้อยู่นะ
อืม
มันมีประตูกลข้างใต้อะ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ เดี๋ยว
ทำไมไฟติดอ่ะ
แต่ถ้าทำไมทำไมอยู่ดีๆไฟมันติดเองอะ
นั่นน่ะดิ
ฉันไม่ได้คนทำนะเมื่อกี้ฉันแค่กดปุ่มเท่านั้นเองอะหรือว่ามันจะเป็น
ฉันก็ยืนดูอย่างเดียว
ก็เปล่านะ
มันจะเป็นระ
เอ
ระบบโอ้โอ้โอ้
๊ เอ
โอ้โ
โอ้
๊
โอ้
ห
ตัวไอ้ไร
อุ๊ยอะไร
ไอ้
เจอว้ายมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเราไปเราไปไหนได้เราไปไหนได้เข้าตู้เหรอเข้าตู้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 นี้ไม่ได้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มันบอลแล้วเว้ย
เขาเขาตู้เขาตู้
เข้าตู้นี้ไม่ได้เพื่อนเข้าตู้นี้ไม่ได้
เอาตู้ไหนอะตู้ไหน
ไม่หนี
ตู้ไหนดีเอาตู้นี้เอาตู้นี้แล้วกันโอ้
เอาตู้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 หน้าประตูตู้หน้า
ยเอาตู้ใกล้แกนี่แหละเอาตู้ใกล้แกนี่แหละ
ตู้หน้าประตูตู้หน้าประตู
ฉันเข้าตู้ด้วย
ฉันเข้าแล้วฉันเข้าแล้วฉันเข้าแล้ว
ฉันเข้าตู้เดิมด้วย
มันมาได้ยังไงเนี่ยไอตัวนั้นมันดำเป็นตอตะโกเลยเหมือนมันโดนไฟไหม้อะ
มันดำปี๋เลย อย่าบอกนะว่ามันตายในนั้นน่ะ
ฉันได้ยินเสียงเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเหมือนมันค่อยๆคลานคลืบคลานลงมา
แต่เมื่อกี้มันคลานออกมาไม่เห็นนายเหรอ
เฮ้ย
ว้าย
อุ้ย
อะไร พี่ไม้โดนเหรอ?
หาตู้ไม่เจอ
ว้าย
พี่ไม้ มันกินพี่ไม้ไปแล้ว เฮ้ยตู้ตู้
เมื่อกี้มันมาตู้ฉันเพื่อน
อุ๊ยอะ อุ้ย
ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเฮ้ยเฮ้ย
มันมาดูมันมาดู
ฉันฉันเห็นอะไรลอยลอย
โทรศัพท์ตาไม้
ว้าวโอเคฉันรู้แล้วว่ามันมาตู้ฉันเหมือนกัน
เออ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว พี่ไม้เมื่อกี้นายโดนเจอเหรอ
บอกว่ามันสยองมากเพื่อนมันสยองมันดำๆมีลูกตาโอ้
โอ้ย
ไม่ไหว
เฮ้ยไปโน้ตเล่นอีกแล้ว
ฮะ เอ้ยฉันฉันว่านี่มันไม่ชอบมาพากลแล้วเราต้องหาทางดับไฟที่เตาผิงซะก่อนอะเราถึงจะใช้ประตูกลได้เข้าใจไหม
ดับยังไงอะ
อ่า
เออมันต้องมีบางอย่างที่พอช่วยเราได้แน่
ฉันรู้ ฉันรู้
อะไร
พี่กิตปวดฉี่ไหม?
โอ้นี่ไงถังน้ำไม่ต้องปวดฉี่ได้ถังน้ำก็มี
อ๋อนี่ไง น่าจะแบบตอนที่ฝนตกแล้วหลังคามันรั่วมั้งเอาเอาถังน้ำนี้ไปดับเลย
อ่า โอเค สาดเลยนะสาดเลยนะ
ช่วยกันช่วยกัน
เร็วทุกคน
สาดเล
สาดสาดสาด
ยซึม
ตูม
ซึม
ตึม
ซึม
ซึมไม่เห็นสาดเลย
ตึม
ซึม
ซึ
ฟึ
ม
ม
โอเค
โอเคเรียบร้อยเข้าไปด้านในกันเถอะทุกคน
เรียบร้อย
ชึบ
มันคงไม่คลานออกมาอีกนะ
ไป
เท่านี้ก็เข้าไปได้แล้ว
เอาล่ะ
และนี่อะไรเนี่ย
นำไปได้เลย
เหมืองเหรอมันมันโอ้โหประตูลับ
โอ้ทางใต้ดินน่ะ
ประตูลับแบบนี้มันดูไม่ชอบมาพากลนะ
กลัวมีอะไรวิ่งตามจัง
แล้วมันดูมันดูแคบขึ้นเรื่อย
อุ๊ย
โอ๊ย
นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ
จะเอ๋กำลังหาทางออกอยู่เหรอ
ฉันไม่อยากโดนไปอีกแล้วนะ
ทำไมไม่ลองหาทางอื่นดูล่ะ
ว้าย
ๆเพื่อนเร็วๆ
ว้ายวิ่งไปวิ่งไป
โอ้วิ่ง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 อีกแล้ววิ่งอีกแล้ว
เฮ้ยมันไม่ตามมันไม่ตามจุ๊บแจงมันไม่ตามเฮ้ยแต่แต่ฉันได้ยินเสียงแล้วฉันได้ยินเสียงแล้วว่ามันมันมันคลืบมันคลืบคลานอยู่หน่อยๆ
มันตาม
มันไม่ตามแต่ฉันว่ามันเราต้องวิ่งนะ
ไม่ตามได้ยินเสียงโจร
ไม่รู้ฉันฉันจะได้ยินเสียงจวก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 จุ๊บแจงดูข้างหลังด้วย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เฮ้ยฉันว่ามันคานช้าอยู่นะหรือว่ามันคานไปดักเราอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ไปข้างหน้าเหมือนทางออก
มันตามไดมานั่นน่ะ ข้างหลังอะ
ไหนอะไม่เห็นจะมีเลย
ฉันได้ยินเสียงจวบจาบ ๆ อะ นายลองดูไหม?
เออเออจะ
งั้นไปดีกว่า
ไปข้างหน้าข้างหน้าห้องโถงอะไรไม่รู้เร็วเร็วมาเร็วเร็วเพื่อน
รอดูรอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอดูหน่อยเดี๋ยวมันมันตามไหม
เอา
โอเคฉันรู้แล้วมันตามมาจริงๆด้วยไอ้
โอเค
เร็ว
เพื่อน
หรือยัง
ฉันอยากรู้
เร็วเร็ว
เห็นพอหรือยังไปแล้ว
ดี อย่ามันคานมาแล้วโอ้โหมันเกาะกำแพงมาเลยนึกว่าแมงแมงมุมแม่ไม้ดำโอ้โห
ถึงแล้วเพื่อน
yes
<chuckles>
โอเค
อ้าว เอ้ยเราจะออกออกทางข้างบนหรือว่า
โอ้ย แล้วหนีออกมาทางบันไดได้แล้วอะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะตอนนี้มีบันได
เดี๋ยวกุญแจตะกี้ที่เก็บมาตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กุญแจแดงเหรอ
เออเปิดไหม
เฮ้ย
จะเอาไงเอาขึ้นข้างบน
เอ้ยฉันฉันว่าเราเปิดก่อนก็ดีนะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้
งั้นเปิดเลยนะ
เอาเราเปิดดิพี่กิต
เออลองลองลองเปิดดูดิ
ลองไหม
one two three four
อุ้ย
พี่กิ๊ด
เปิดแล้ว อ้าว
ไม่เปิดเฮ้ยเปิด
ฉันตามไป
อ้าวผม ผมตาย
ฮะ
ฉันไม่น่าตามนายมาเลย
เอ้า
โอ้ my god นี่มันอะไรอะ
ศพใครอะ
ศพคนอื่นนี่ไม่ไม่ใช่เรา
ฮะแต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นรูปหน้าฉันเลยนะ
เอ๊ะหรือว่าพวกเราตายแล้ว
ได้เวลาตรวจดูแมนชั่นเก่านี้แล้ว
ฮะ
ฮะ
มันวนลูป
ฮะ ฮะ
พวกเรา จบแบบไม่มีวันจบ
อ๋อถ้าเกิดเข้าประตู
เราเป็นวิญญาณ
เรามาที่แมนชั่นร้างที่นี่แต่รู้สึกเหมือนเคยมาก่อนหมายความว่าพวกเราเวียนว่ายตายเกิดมาเรื่อยๆในบ้านพักอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เหรอ
ถูกต้อง
แบบวนล
โอู้ไม่
ป
โหยแสดงว่าไอ้จดหมายนั่นน่ะที่เขียนไว้คือจดหมายของพวกเรานั่นเองที่เราไปตรวจบ้านมาแล้วแล้วเราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในบ้านหลังนั้นไปเรื่อยๆ
อืม
เออ
น่าสงสารชะมัดเลยและอีกหนึ่งฉากจบนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยออกทางประตูนะเขาก็จะบอกว่าเราได้ออกจากแมนชั่นหลอนแล้วนะคะแล้วก็ได้ลาออกจากงานนี้ก็เย่ good ending นั่นเองเราก็เลยไม่ได้เล่นให้ดูในฉาก good ending นะอ่ะก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวไปหาทำนะงานแบบเนี้ย
เฮ้ย ฉันจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เกมสุดท้ายใน
ไม่
Box of Horror นะทุกคน เพราะว่าเขายังมีด่าน
ฮะ
Toy Factory ด้วย
อุ้ย
โรงงานของเล่นเหรอ?
ใช่ และถ้าอยากใครอยากดู Toy Factory นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า
บ๊ายบาย
แต่มันครึ้มๆฝนมันตก หน้าต่างก็หายไปบานนึง ว้ายครู อีกแล้วนะครูเห็นเธอลับๆหล่อๆแปลกๆ ก็ฝนมันตกอะครูบรรยากาศมันดูแปลกๆอะมันมืดๆมันเหมือนมีผี และยังไงฮะ จะทำไหมเนี่ยข้อสอบเนี่ยฮะ ทำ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 ครับ มีสองอันนะคะ มีฝนตกแล้วก็มีคุณครูย้ายที่